แกะกล่องวันนี้พบกับ MSI X X สบึม
X-Slim
สวัสดีครับผมเชงครับเชง at เชงกิ้งวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันตอนนี้เรามาพบกับพิธีกรสาวคนใหม่นั่นคือ
เก่งซ้ายค่ะ ก็วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมารีวิวสิ่งหนึ่งที่เพิ่งมาถึงเมืองไทย
ใช่
เมื่อไม่นานมานี้เอง นั่นคือ
M
MSN ค่ะ
ไม่ใช่ครับ NSA ครับ
อ้าวไม่ใช่ค่ะ MSI
MSI
อ่ะมาดูตัวเครื่องว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน เริ่มจากภายนอกก่อนละกันเนาะรูปลักษณ์ภายนอกก่อนว่ามันเป็นยังไง อ่ะเราลองมาลองเปิดสิคะ
เป็นวัสดุแบบลื่นๆตรงนี้ครับใสๆโอเค
แต่มันเป็นเงาเงาเนาะแบบเวลาจับแล้วแบบ
ใช่เป็นอับ มือมันๆนี่
มือมันนี่เห็นแล้วนะ
ต้องมานั่งเช็ดเนี่ยเอา
แต่ถ้าสมมติว่าเกิดใส่แบบเอ้ยอยากจะให้แบบซื้อให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ
ง่า
แล้วก็อาเชงเอาไปละกันอย่างงี้ก็จะได้แต่ก็อ่ะดูกันว่า
โอ้ย โอเค ดูข้างหลัง
มันเป็นไงมั่ง เฮ้ยนี่แบต
แบบ
ลองเปิดแบบ ดูสิ
อ่ะ ค่อยๆถอดนะ
ค่อยๆถอดจ้ะอย่าแรงอย่าแรง
นี่ แบตเป็นแบบบางแบบบางสลิมเลยครับบางมากๆ
ก็ถือว่าแบตบางมากเลยนะ
เป็นแบต
แต่บางแล้วก็เบามากด้วย
ใช่ เป็นแบต4 เซลล์
เพราะวัสดุ เป็นแบบ4เซลล์ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบ4เซลล์เนี่ยมันจะอยู่ได้ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ชั่วโมง
อ่ะเสียบเข้าไปเหมือนเดิม
โอเค อุ้ยเสียบยากนิดนึง มาดู
พอร์ต
ใช่
ข้างนอกเนี่ย
เรามาดูเรื่อง
นอกจากจะมีแบตแล้วก็ยังจะมี
รู
รูด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะขอแนะนำนะคะทุกคนรู้จักเลยว่านี่คือกูรูรูตัวจริงค่ะ
กูรูเรื่องรูครับ
กูรูรูคือผู้รู้ที่เกี่ยวกับรู
รู
มาดูกันว่าในโน้ตบุ๊กเนี่ยมีรูอะไรบ้างอ่ะลองซูมเข้าไปทีละอย่างเลยนะคะ
อย่างแรกก็เป็นพอร์ต VGA ครับไว้ต่อกับ LCD
อ๋อหรือว่าโปรเจคเตอร์ก็ได้ใช่
โปรเจคเตอร์
รูต่อไปจะเป็นรูแลนแปลว่ามาดูกันดีกว่าว่ารูแลนเนี่ยมัน
รูแรน ไว้ต่อกับสายแลนธรรมดาอ่ะ
ก็ต่อสายแลนปกติก็ไม่ได้อะไรอ่ะแล้วรูต่อไปอันนี้
เป็นรู HDMI ครับ
HDMI ดียังไงคะ
เอาไว้ต่อกับ LCD TV มา
อ๋
พร้อมภาพและเสียงพร้อมกันเลย
ก็คือเสียบปุ๊บมีภาพมีเสียงมาปั๊บเสียบปุ๊บมีภาพมีเสียงมาปั๊บจะเสียบกี่ทีก็คือเห็นเท่ากันเท่าเดิม
ใช่ ครับ
โอเค
มาอีกด้านหนึ่งมาเจอกับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง
เป็น
เริ่มรูใหญ่นี่เลยรูนี้
รูอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์อ่ะก็เสียบชาร์จแบตปกติ
จัดปัด
ต่อไปรูนี้
เป็น audio in ครับ
อ๋ออันนี้จะเป็น
แล้วก็นี่ audio
audio out
out ด้วยครับ
อ๋ออันนี้จะเป็น audio out ด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
เป็น audio out ได้ด้วยทั้ง in เป็น out ได้
เอ้ยอย่างนี้ก็แบบมันก็แบบดีสำหรับแบบเวลาเราฟังเพลงกันแบบสองคนสองคน
นี่แหละ ฟังกันสองคนแบบโรแมนติก
โรแมนติกก็ได้อยู่นะคะแล้วก็โอเครูต่อไป
เป็นรู USB 2 รู
USB 2 รูอ๋อก็อันนี้ก็เป็นภายนอกนะคะ ที่อยากจะให้ดูกัน
โอเคเมื่อกี้เราดูรูปลักษณ์ภายนอกกันแล้วนะครับเราต้องมาดูภายในกันบ้าง
ถูกต้องค่ะเชงเพราะว่าผู้ชายสมัยนี้นะคะดูสิ่งต่างๆดูแต่แค่ภายนอกแต่ว่าคราวนี้ค่ะเราจะต้องมาเลือกที่ภายในด้วยว่าถ้าเกิดการที่เราเลือกภายในนะคะเราก็จะรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันดีมันเฟ้นมันน่าค้นหามันเป็นอย่างไรอ่ะลองมาเปิดดูเลยละกัน
นอก ใช่ มาดู
โอ้ยเปิดนิดนึงอ่ะ เป็นทริคค่ะเป็นทริคโอเคเปิดยากนิดนึงโอเคก็เปิดออกมาแล้วเฮ้ยถือว่า
นะมันเปิดยากนิดนึงนะตัวเนี้ย
โอเคเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเขาใช้สีข้างในเนี่ยเป็นสีทองสีดำทองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้เลือกทั้งหมด4สีค่ะเชง
สีดำ ดำทอง มีสีอะไรบ้างครับ
มีดำทองก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็มีดำเงินแล้วก็มีขาวแบบที่เชงชอบอะ
ขาวจั๊วเอ
ขาวจั๊ว้แล้วก็มีแบบขาวฟ้าก็จะมีสีสีให้เลือกนะคะโอเคแล้วข้างในเริ่มมาดูกันดีกว่า
ย มาดูที่คีย์บอร์ดดีกว่าครับ
อ่ะคีย์บอร์ด นี้
คีย์บอร์ดตัวนี้ดีไงครับพี่
คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยนะคะทรายขอเรียกได้เลยนะคะว่าเป็นคีย์บอร์ดเพื่อสุขภาพค่ะหรือเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกว่า
Ergonomic Distress
โอ้โหให้พูดอีกทีพูดไม่ได้แล้วนะคะเพราะพูดได้แค่ครั้งเดียวค่ะเพราะว่าเป็นทำไมมันถึงได้เป็นคีย์บอร์ดเพื่อสุขภาพก็เพราะว่าเขาดีไซน์มาเพื่อให้การวางมือและแป้นของแป้นพิมพ์เนี่ยมันถูกต้องตามสรีระในการเล่นคอมพิวเตอร์การวางมือให้อยู่ตรงข้างๆกับ notepad นะคะแล้วก็ วางนิ้วไปนะคะให้ตามต้องการที่จะพิมพ์ไปอย่างเช่นจะพิมพ์ว่า
ฉันรักเธอ
I อ่ะฉันรักเธออ่ะเธอก็แบบอ่ะพิมพ์ไปก็แป้นพิมพ์
ก็ดีนะ
ก็โอเคแต่ว่ามันแอบแบบ
ยุบยวบ
ยุบไปหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดเพื่อสุขภาพนะคะอันนี้ต่อไปเป็น
เอาต่อไป เป็น
touchpad
touchpad นี่นะมันจะลื่นๆเหมาะ
ก็ถือว่าแบบก็ไปได้เร็วใช่ไหมเวลาแบบจับอะไรเงี้ย
ใช่ เมื่อกี้เราดูคีย์บอร์ดกับ touchpad กันไปแล้วเราก็มาดูตอนเปิดเครื่องกันบ้าง
ว่าหน้าจอจะเป็นยังไง เฮ้ยแต่ว่าเห็นชัดเลยนะว่า
ชัดมาก
จอนี้เนี่ยขอแบบแอบบอกนิดนึงว่าเป็นจอแบบ glossy
ซี่
ก็คือจอแก้วนะคะดาราที่อยู่ในจอแก้วก็คือจะเป็นดาราที่อยู่ในจอ glossy นั่นเองก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม นะแต่ว่าอ่ะมาดู
โอเคมา ทดสอบความละเอียดของหน้าจอกันดีกว่าเปิดหนัง High Def ดูกันเลย
ได้
โอเคผมไม่ได้ต้องลองไปอีกที
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวแอบบอกนิดนึง หน้าจอ glossy แบบนี้เนี่ย มันจะดีตรงที่ว่าถ้าเกิดดูหนังหรือว่าดูอะไรที่มันเป็นแบบ high def อะไรเงี้ย มันจะชัดแล้วมันก็จะคมมาก อ่ะ
มาดู
ลองดู
นะ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนัง เอ้ยซินเดอเรลล่า
ชัด ชัดกิ๊กเนี่ย
เอ้ยใส่มันได้จังเลย ไม่ใช่ละ
เนี่ย
อ่ะ ดูซิว่ามันเป็นยังไง
ถือว่า
โอเคนะ
ชัด
ภาพก็ชัดแล้วก็คมนะ
ชัดมากอ่ะแถม อัตราส่วนของจอนี่เป็นแบบ 16:9
16:9 ก็คือแบบมันจะดูให้คล้ายๆกับเป็นของ DVD
DVD
ก็คือจะชัดมากขอบมันจะเป็นไลท์ขอบ
แทบจะไร้ขอบ
เออ
มีนิดนึง
นิดนึง แต่ก็ถือว่าเต็มจอเลยนะ
ใช่ดูกันสองคนแบบดูกันเต็มจอเลย
อืม ได้ มันอยู่ใน EGV อะไรอย่างนี้
ส่วน Webcam จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณความชัดประมาณ 1.3 ล้าน โอเคมาดูลองมา
อืม
test กันดีกว่า
อ่ะ โอเคก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสีที่อยู่ใน Webcam อะสีของพวกเราอะไรเงี้ยสีของคนที่ไปอยู่หรือว่า object ที่มันอยู่ในนี้เนี่ย
มันก็แค่พอดูได้
มันยังไม่ได้ชัดมากเหมือนกับแบบจอที่มันแบบพยายาม present เนาะ
ถ้าเอาไปเล่น Camfrog เอามา fake ว่าฉันสวยนะไม่ได้
อันนี้ก็ต้องคิดก่อนเพราะว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเอารูปไปแทนก็ได้อะไรอย่างนั้น
อ่ะ
ถูกต้องเฮ้ยแต่ว่าแอบนิดนึงนะจอแก้วเวลามันกระทบกับแสงอะ่ะมันแอบแบบสะท้อนเห็นข้างหลังเหมือนกันนะ
use ใช่ ก็ต้องยอมแลก
ก็ต้องแล้ว ก็ต้องแล้วแต่คนชอบอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบถ้าเกิดชอบแบบอยากดูชัดอยากดูอะไรเงี้ยก็ต้องยอมนิดนึงอาจจะแบบปิดไฟดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องแบบสะท้อนนะคะสเปคของเครื่องมันเป็นยังไง
ใช่ CPU Core 2 เอ้ย Core 2 Solo นะ
Solo เฮ้ย Core 2 Solo มันต่างจาก Core 2 Duo ยังไงอะคะ
Core 2 Solo เป็นคอเดียวครับ
อ๋อ ก็คือประมวลผลแบบแค่ core เดียว
คอเดียว
โอเค แล้วก็ มี CPU ใช่ไหมมีแรมล่ะ ความเร็วประมาณ
แรม 2 กิกมาตรฐานทั่วไปที่เขาให้มาครับ
อ๋อก็ถือว่าโอเคทั่วไป
ก็ใช้งานได้สบาย
อืม แล้วเป็นฮาร์ดดิสก์ล่ะคะ
ฮาร์ดดิสก์นี่ ต้องบอกว่าถือว่าให้มาเยอะมากเลยครับให้มาประมาณ310
อืม
กิก
โอ
เก็บหนั้งได้เยอะ
เยอะมาก
น่า
อยากจะเก็บอะไรก็เก็บไปเลย จะมีรูป จะมีหนัง หนังประเภทใดๆ ก็สามารถจะเก็บได้ใน 320
20
โอเค แล้วก็นอกจากฮาร์ดดิสก์แล้วก็ยังจะมี
การ์ดจอ
ส่วนของการ์ดจอ
เป็นการ์ดจอ
on board
ใช่
ใช่ที่ใส่เห็นคือมันเป็นการ์ดจอ on board ก็ถือว่า
มัน ไม่สามารถเล่นเกมหนักๆได้
เพราะมันต้องไป
แต่ถ้าเล่นเกม Facebook ธรรมดานี่ ได้อยู่
โอเค
Wireless เป็น Wireless ที่รองรับ 802.11n
อ๋อ คือเขาเรียกสั้นๆว่าเป็นมาตรฐาน N
N
เพราะว่าคือจะบอกนิดนึงว่ามาตรฐาน N เนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่มีการรองรับการรับส่งข้อมูลไปมาไปมารวดเร็วมาก
ที่เร็ว เร็วมาก
คือแบบอยากจะแบบรีบ transfer อะไรสักอย่างหนึ่งก็แบบใช้มาตรฐาน N เนี่ยแหละ ตอนนี้คือใหม่ล่าสุด
ใช่
ซึ่งโอเคก็คือรองรับมาตรฐานนี้อยู่ ค่ะ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วย
มีไอโฟนอยู่ข้าง Webcam
ใช่ ก็เมื่อกี้ก็ลอง test นอกรอบกันก็โอเค ชัดเจน ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะคะสำหรับMSI
MSI X400 มาดูของในกล่องกันเลยดีกว่า
ค่ะ เป็นยังไง อึ๊บ มาดูก่อนว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง
เข้ามา ใช่
อย่างแรกอะไรเอ่ย
นี่
อันนี้ก็จะเป็น booklet นะคะ
booklet
ก็แบบบอกนิดหน่อยมันมีอะไรเป็นยังไง
ไม่มีอะไร ใช่มาจากไหน
อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก driver ค่ะ ก็เอาไว้เสียบนะคะ
ตอนนี้ก็คือ
อันนี้ผ้าเช็ดจอค่ะ
สุดยอดไปเลย
ใช่ มันมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวจะให้ดูด้วย จริงๆ มันก็เป็นพิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือมันเป็นแบบภาพเช็ดจอแบบ MSI ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างนะ
โอเค เนอะ
โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
โอเค ประกัน
ใช่ประกัน 2 ปี นี่ก็
เป็นใบประกันที่เขียนลงไป
ใบประกัน ใช่ว่าแบบยังไงอย่างงี้ ซื้อมาปุ๊บก็ต้องมีใบประกันดีนะเขาเอาแถมมาให้ด้วย
ใช่ นี่เป็นโน้ตบุ๊ก Quick Start Guide ครับ
อ๋อ
แถมมี
ก็คือจะบอก
ภาษาไทยให้ด้วย
มีภาษาไทยให้ด้วย โอเค ก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้น มีอะไรอีกคะ
ต่อไปเป็นวิธีการสอน ซีดีการสอนครับวิธีใช้ Windows Vista
ของ Windows Vista
ส่วนนี้คือ Windows Vista Home Premium ที่เขาแถมมาให้นะครับ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องไปหาซื้อของจริงนี่เลย
ใช่ไม่ต้อง ของจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่
มีอะไรอีก นี่ อันล่าสุด
นี่
อันนี้ด้วย นี่ อะแดปเตอร์ปกติค่ะ อันนี้ก็
อันนี้อะไรครับ
ของ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
นี่เป็น
มันเป็น optical mouse ค่ะ
มันก็เมาส์ธรรมดาครับ
MSI นะคะ มันไม่ธรรมดาค่ะเชงเพราะว่าคือเห็นแค่นี้มันก็แบบปกติอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
แต่อะไรที่มันต่างกัน เฮ้ย มันมีอีแหลมๆเล็กๆดูเนี้ย ช่วยซูมนิดนึงค่ะ ช่วยซูมนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากจะบอกนิดนึงว่าแบบมันไม่ธรรมดายังไง
นี้
เฮ้ย ลองดึง ลองดึง ลองดึงมาดิ ลองดึงมาดิ โอ้โห ยาวได้อีกค่ะ แต่ยาวได้แค่นี้ล่ะ โอเค ก็คืออันนี้แหละ สุดยอดของมาละ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่แบบ
ขอ
มาถึงเมืองไทยแล้ว เสียบปลั๊กปุ๊บเป็นไงคะ
ไฟ มีไฟครับ
ไม่ไง คือมันเสียบปลั๊กไม่ใช่ไง เสียบโน้ตบุ๊ก
อ๋อ
แล้วมันก็จะไฟขึ้นแบบแปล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 บโอเค เก็บไปก่อนละกัน
ราคาดีกว่า
เนื่องมาจากว่าเราเนี่ยได้พูดมาทั้งสิ้นทั้งปวงทั้งหมดทั้งมวลจากสากลโลกนี้
โมครับ
<laughs> ที่อยู่ใน MSI เนี่ย เรามาดูว่าราคาให้จะเดา ราคาเนี่ยไม่น่าจะเกิน 27,000 อ่ะ ไม่น่าจะเกินราคาประมาณนี้
ราคาชัวร์ๆนะครับไม่เกิน 25,000 โอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้โห ถูกกว่าอีกนะ ถูกกว่าอีกนะ
ถูก
ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ดูสมราคา
ใช่
โอเค
มาดูส่วนที่ชอบกันดีกว่า
ส่วนที่ชอบ
สายชอบแหละ
ทรายชอบทรายว่าดีไซน์ก็สวยนะ แล้วก็ จอใส่ก็ชอบใส่เป็นคนชอบดูหนัง
ใช่
เพราะฉะนั้นจอแบบ glossy เนี่ยใส่ว่าโอเค แล้วก็
ความบาง
บางมันก็อ่ะเออใช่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 
บางมากๆนะถือทรายถือ
เฮ้ยแต่ถือแล้วก็แบบอุ้ยก็บางแล้วก็เบาด้วยนะ
เออ ถือได้ด้วยสบาย
แล้วของเชงล่ะเชงชอบแบบไหนเชงชอบอะไรใน MSI
ส่วนที่ก็เหมือนคล้ายๆทรายคือหน้าจอแบบชัด
อืม อืม
ชัดเกินปกติ
ชัดเกินปกติ
จากราคานี้
อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะ
อ่า ส่วนที่ไม่ชอบ
โอเค อ่ะส่วนที่ไม่ชอบเหรอสำหรับทรายนะทรายว่าเขาประกอบแบบอาจจะดูยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้พอเราเปิดอาจจะเปิดยากด้วยไง
อ่า
มันอาจจะแบบเป็น trick ได้ อาจจะเอามาเป็นแบบเป็นกลเม็ดเด็ดพรายอย่างนี้
อ่า
เป็นแบบเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเทคนิคก็พูดแบบแรง
เรียกผู้ชาย
มันไม่ใช่เรียกผู้ชายมันเป็นแบบว่าแสดงความอ่อนแอให้เพศตรงข้ามเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องดูแบบเป็นผู้หญิงแกร่งเกินไปอะไรอย่างนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทรายแบบอาจจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อือหือ ส่วนของเชงก็เหมือนกันครับคือ
อืม
มันแบบ ไงง่ายๆอ่ะ
เออข้างในมัน
ส่วนประกอบมันง่ายๆอ่ะ
อืม
มันยวบบางทีบางส่วนก็ยวบบางส่วนก็แข็งไป
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นแบบเพื่อสุขภาพนะคีย์บอร์ดเพื่อสุขภาพนะ
อ่า ก็ต้องยอมนิดนึง
อ่า ก็ยอมก็ถือว่าโอเคก็ถัวๆกันไป
อ่า อ่า
เต็ม 10,000 ตัว ใส่ให้แกะ 7,413 ตัวค่ะ
ส่วนผมนะครับให้แกะจาก 10,000 ตัวผมให้ประมาณ 8,549 ตัวครับ ก็สิ้นสุดการรีวิวของ MSA
MSN
MSX
นี่ฉันบอกว่า MSG
MSN
ฉันพูดไปแล้ว
เอาเลย โอเค I ครับ MSI MSI X 400
MSI ใช่แล้วค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกรับเชิญของเราค่ะ โอเคก็
จะวางแผงเร็วๆนี้
อ๋อวางแผนเร็วๆนี้ก็ลองดูกันว่า Target เป็นใครอะไรยังไงชอบแบบไหนบ้างไม่เบาไม่จอชัดหรือเปล่าก็ดูกันที่ตัวนี้
นะ ครับผมเชงเชงกิ้งครับ
ค่ะและทรายนะคะแอดเกรดทรายค่ะ วันนี้
วันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันเทปหน้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย